คุยกันต่อในข่าวฟ้ายามเย็นนะครับ อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปว่าเราจะมาดูปัญหาเรื่องอยู่ๆโคลนก็ผุดขึ้นมาในที่ดินสวนสมุนไพร โครงการใหญ่ของโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะครับตรวจสอบพบว่าเป็นโคลนเทียมจากการขุดเจาะเพื่อที่จะนำเดินแนวท่อก๊าซของบริษัทปตท.นะฮะ
ครับ
ค่ะ สำหรับที่ดินที่เป็นคดีกันอยู่เนี่ยนะคะเป็นที่ดินที่อภัยภูเบศรเนี่ยซื้อจำนวน7ไร่แปลงนี้เนี่ยนะคะ
ครับ เฉพาะแปลงนี้ครับ
เฉพาะแปลงนี้เนี่ย7ไร่และภายหลังจากโอนกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทราบจากเจ้าของที่ดินว่าที่ดินนี้เป็นที่ดินที่จะมีการขุดเจาะท่อก๊าซผ่าน
ครับ
แต่ก็จะปรากฏว่าทางโรงพยาบาลเองเนี่ยก็บอกว่าตอนที่ไปซื้อที่จากกรมบังคับคดีก็ไม่ได้มีการระบุว่าแนวเขตท่อก๊าซอยู่ในพื้นที่นี้
ครับ
รวมถึงพอไปตรวจสอบในพื้นที่ของที่ดินก็ไม่ได้พบว่ามีป้ายแสดงแนวเขตของท่อก๊าซด้วยนะคะ
ครับ ไปตรวจสอบในแผนแม่บทระบบท่อก๊าซก็ไม่พบแนวท่อก๊าซระยองแก่งคอยเส้นนี้ที่ลอดผ่านที่ดินเขา ครับ
และนี่ก็เลยนำมาซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นกับแปลงสมุนไพรที่ทางเภสัชกรหญิงดร.สุภาพรปิติพรเนี่ยนะคะได้มีการโพสต์ลงไปใน Facebook
ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะคุยกันกับอาจารย์สุภาพรค่ะเภสัชกรหญิงดร.สุภาพรปิติพร
ครับ
ครับ
เลขาธิการมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับปัญหาใหญ่สุดตอนนี้คือเรื่องอะไรฮะ
คือเรื่องท่อแก๊สจะผ่านที่ในพื้นที่ที่มันละเอียดอ่อนมากอะค่ะ
ครับยังไงฮะ
อ่า
แล้วก็คือจริงๆแล้วโครงการทั้งโครงการเนี่ยนะคะ เราซื้อที่ 92 ไร่ 3 งาน 21 ตารางวานะคะ
ครับ
ครับ
แล้วเราก็ซื้อมาไร่ละ 530,000 นะคะ
ครับ
เป็นที่ดินที่ติดถนนที่เขาใหญ่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พี่เองเนี่ยเป็นคนที่เขียนโครงการเพราะว่า
ครับ
เราเห็นว่าผู้เฒ่าก็ตาย ต้นไม้ก็หาย
ครับ
จะต้องมีที่หนึ่งที่จะรักษาพันธุ์สมุนไพรเอาไว้ แล้วก็เก็บมาตลอด
ครับ
ครับ
เราก็คิดว่า จะเก็บพันธุ์สมุนไพรที่มากที่สุดในอาเซียนนะคะ อันนี้ก็คือความตั้งใจ
อืม
แล้วก็จะเป็นศูนย์สาธิตในการดูแลผู้สูงอายุด้วยการแพทย์แผนไทย
ครับ
เป็นที่ที่ส่งต่อภูมิปัญญาในการรักษาด้วยการแพทย์แบบโบราณ เช่นยาฝังยาย่าง
ครับ
ยาเผาอะไรต่างๆเนี่ย เราคิดว่าที่นี่เนี่ย เป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราจะฝากไว้นะคะ
ครับ
เราก็เลย ขออนุญาต
เรียกว่าโครงการอภัยภูเบศรเวชนคร
เวชนครค่ะ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่จะเป็นห้องรับแขกของชาวโลก เป็นสิ่งที่คนไทยจะภาคภูมิใจ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เลยขออนุมัติจากมูลนิธิในการจัดซื้อนะคะ
ครับ
ประมาณวันที่ 30 กรกฎาคม 55 เนี่ย
ครับ
เราก็ ขออนุมัติกรรมการก็อนุมัติ
ครับ
นะคะ แล้วก็ขณะนั้นเนี่ย เราก็ไปดูอย่างเช่น เราซื้อจากกรมบังคับคดี ซึ่งมันประกาศขายทอดตลาดในปี 52 แล้วก็กรมบังคับคดีเนี่ย ที่ที่อยู่ในนี้เจ้าของที่ไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไร
ครับ
เพราะว่าสัญญาเป็นของกรมบังคับคดีเจ้าหนี้เขาเป็นเจ้าของที่
ครับ
ค่ะ
ตอนท่อก๊าซผ่านเจ้าหนี้เขาก็ไม่รู้กรมบังคับคดีก็ไม่รู้
ครับ
เราก็ไปซื้อจากกรมบังคับคดี
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการยินยอมตรงนั้นเนี่ยควรจะเป็นโมฆะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเจ้าของอ่ะไม่มีสิทธิ์แล้ว
ครับ
เราเองก็ตรวจสอบแล้วเราเข้าไปดูที่ไหมเราเข้าไปดู
ครับ
เป็นสวนกล้วยไม้เก่าหญ้าก็ขึ้นเต็มไปหมดเราไม่เคยเห็นป้ายของปตท.ไม่เห็นมีป้ายแสดงเขตแนวของท่อก๊าซ
ครับ
แล้วก็เราก็ตรวจสอบราคาแถวนั้นเขาก็ขายระหว่าง 500,000 ถึง 800,000 นะคะ
ครับ
เราก็ซื้อมาประมาณ 500,000 ซึ่งในทางกฎหมายเนี่ยปตท.จะต้องทำป้ายแสดงแนวเขตให้ชัดเจนไม่มีอันนี้เป็นความผิดพลาดของปตท.ซึ่งตัวเองก็ต้องยอมรับ
ครับ อืม
อย่ามาบอกว่ามูลนิธิเซ่อซ่าไม่ตรวจสอบ
ครับ
นะคะ อันที่สองเนี่ยประกาศหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นไม่น้อยกว่า3วันหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่นี่ก็ออกบ้างไม่ออกบ้าง เราเองก็ไม่เคยเห็นนะคะ
<laughs> ครับ
แล้วการตรวจสอบเนี่ยเราก็ไปดูในเว็บของกกพ.ซึ่งเป็นคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยเราก็ไม่มีที่โชว์ให้เห็นโครงการท่อแก๊สนะคะที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้เราคิดว่า
ครับ ระยองแก่งคอย
ใช่ค่ะเราคิดว่าเราก็ทำดีแล้วอะค่ะ
ครับ
แต่พอหลังจากโอนกรรมสิทธิ์เราถึงรู้เราก็พยายามจะติดต่อนะคะ เราได้โอนเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2555 นะคะ
ครับ
เราก็พยายามติดต่อตลอดว่า สิ่งที่เราจะทำเนี่ยเป็นพื้นที่ละเอียดอ่อน ขอให้เขาย้ายเถอะเพราะว่า
อืม
เขาเองก็เคยมาบอกกับเราว่าเขาย้ายได้ไหมแนวท่อเนี่ย ก็เห็นของเอกชนข้างๆซึ่งมีที่ประมาณ800ไร่เขาก็ยังย้ายไปอยู่ตรงขอบได้
ครับ
แล้วก็การย้ายไปอยู่ตรงขอบนั้นเนี่ยถามว่าเราพอใจไหมเราก็ตอนแรกว่าคิดว่าจะยอมแต่พอเห็นราคาค่าตอบแทนเนี่ย
ครับ
210,000
อืม
210,000เราซื้อมา 530,000แล้วคำรอนสิทธิ์นั้นเนี่ยเราจะไปทำอะไรกับที่ดินตรงนั้นไม่ได้
ครับ
ครับ
ค่ะ
เราต้องสูญเสียสิทธิ์การใช้ที่ดินไป เท่าที่ท่อก๊าซยังอยู่
อืม
ประมาณจะถึง100 ปี
ครับ
โอ้ค่ะ
ที่ดินเนี่ยของชาวบ้านก็คงจะเจอแบบเดียวกับเรา
ฮะ ครับ
ค่ะ
นะคะก็คือ จ่ายครั้งเดียวในราคาที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์มีส่วนร่วมในการตัดสินใจก็มีชาวบ้านที่ไม่พอใจก็มี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่บางคนก็เข้าใจว่าปตท.เป็นของราชการ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกโอ้โหเรายังรู้สึกอย่างนี้เลยนะคะก็เลยคิดว่าเรื่องนี้ต้องอุทธรณ์
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็มีใบเสร็จเราไม่เคยหนีภาษีมูลที่ก็ซื้อ 530,000 แต่พอปตท.เนี่ยยื่นบอกว่าเนี่ยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเห็นว่าสมควรแล้วเนี่ยหัวใจมันก็แสบจี๊ดขึ้นมาเลยว่า
ครับ
นี่ขนาดเราเนี่ย ขนาดเราอ่ะเรายังโดนอย่างเงี้ยว่ามันเหมาะสมแล้วมันเหมาะสมตรงไหนแล้วเขาเอาอะไรคิดอ่ะ
ครับ อืม
ว่ามา201,000มันเหมาะสมเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าแทนที่เราจะโอ้เรา จริงๆเราไม่คิดจะอุทธรณ์เรื่องที่ดินเลยนะเราคิดว่าเราเงินเราไม่อยากได้แต่เราอยากทำความฝันของเราให้เป็นจริงที่จะเป็นพื้นที่ที่
ครับ
เรียกว่าปลอดภัยที่จะให้ผู้สูงอายุได้อยู่
ครับ อืม
แล้วก็ปตท.เขาก็เคยมาเจรจาอย่างที่บอกนะคะว่าเขาย้ายท่อให้ได้เพราะฉะนั้นก็ยังมีความคิดว่าเงินคุณก็มีตั้งเยอะแยะก็ไปย้ายท่อของชาวบ้านถ้าเกิดให้ราคาที่เหมาะสมอ่ะชาวบ้านเขายอมอยู่แล้วอย่างเสาอากาศที่เขาไปเช่าช่องสัญญาเนี่ยเขาจ่ายเป็นค่าเช่าชาวบ้านยังยอมเลย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
คือเราก็เลยมีต่อสู้สองประเด็นก็คือว่า เราอุทธรณ์แนวเขตอยู่
ครับ
แล้วเราก็เห็นว่าค่าตอบแทนมันไม่เป็นธรรม
ครับ
เราก็เลยคิดว่าพอ
ค่ะ
เราก็สู้มาตลอดเราก็ไม่คิดว่าเราจะเป็นข่าวนะ
ครับ
เราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องไปเห็นว่าใครเป็นปัญหาอะไรคือวันนั้นก็ทุกข์มากจริงๆเพราะว่า
ครับ
พี่เองเนี่ยกว่าจะได้ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยนะ บางทีไปหาพ่อหมอเนี่ย ตั้งหลายปีกว่าจะได้ต้นไม้มา
ครับ คือหลังจากได้ที่มาแล้วก็เข้าไปปลูกสมุนไพรถูกไหมฮะ
บางครั้งเนี่ย ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
คือก็มีที่ที่แบบปลูกสมุนไพรนี่ก็ประมาณสัก5-6 ไร่นะคะแต่ว่าที่ที่ถูกร้อนสิทธิ์เนี่ยประมาณ7
ครับแล้วก็มาถึงประเด็นฮะ
ไร่แล้วก็ในวันที่เกิดเรื่องเนี่ย
อ๋อ
โคลนมาผุดขึ้นมาจากพื้นดินซึ่งถามว่าได้รับการเตือนจากปตท.ไหมคือก่อนหน้านี้ปตท.พยายามจะมุดรั้วเข้ามา
ฮะ
แล้วก็ทำหนังสือมาหาเราจะได้รับเมื่อวันที่19บอกว่า เราจำเป็นต้องทำนะในเรื่องของท่อเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแผนแม่บทในปี 2544 ถึง 2554 ซึ่งมันก็เลยมาตั้งหลายปีแล้วนะคะ
ครับ
เขาบอกเขาต้องทำทีนี้เขาจำเป็นต้องขุดรอดซึ่งเราก็คิดในใจว่าก็เรื่องมันยังที่ศาลยังไม่เสร็จเลยเราก็ชะล่าใจแล้วก็เราไม่รู้ว่า
เออ
ไอสารเบนโทไนท์นี่มันจะมายังไงเขาบอกเป็นเบนโทไนท์เขาแจ้งมาแค่ว่า
ครับ
มันอาจจะแทรกตามโพรงใต้ดินขึ้นมาบนผิวดิน
อ่า
ขึ้นกับสภาพของชั้นดินแล้วก็เขาจำเป็นต้องเข้าในพื้นที่เพื่อจำกัดบริเวณและทำความสะอาดเขาแจ้งแค่นี้นะคะ
ครับ ครับ
จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ขั้นตอนเป็นยังไงก็ไม่รู้ขั้นตอนการทำความสะอาดยังไงก็ไม่รู้ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้
ครับ
น้องๆเราตื่นขึ้นมาในเช้าที่24เนี่ย โคลนเนี่ยท่วมแปลงสมุนไพรซึ่งบางที่ก็เพิ่งโรยเม็ดลงไปบางที่ก็มีพืชล้มลุกเนี่ยอยู่ แล้วก็ มันท่วมไปหมดเลยก็ผุดขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ผุดขึ้นมาเป็นช่วงๆในตอนกลางวันแต่เช้าขึ้นมาท่วมหมดแล้ว
ตกลงไอ้เบนโทไนท์ที่เขาแจ้งนั่นก็คือลักษณะมันเป็นโคลนถูกไหมฮะ
แล้วก็ คือเบนโทไนท์เนี่ยมันเป็นสารสังเคราะห์ที่มันเป็นโคลนซึ่ง โดยธรรมชาติเนี่ยพี่ทำยาคาลาไมโลชั่นทำเบนโทไนท์แมกมาพี่รู้จักพี่ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวแต่พี่ไปอ่านเจอว่าที่จะนะเมื่อปี52ทำให้ต้นยางพาราเนี่ยตาย
อ๋อ ครับ อืม
ค่ะ
50ค่ะ2550เนี่ยทำให้ยางพาราเนี่ยตายซึ่งถามว่าปตท.รู้ไม่รู้ถ้าปตท.แจ้งในฉบับแรกว่าเบนโทไนท์ที่ขึ้นมาจะทำให้ต้นไม้คุณตาย
ครับ ครับ
นะคะเราจะหูตาเหลือกเราก็จะคงจะต้องทำทุกอย่างเพื่อ save ต้นไม้เราอยู่แล้ว
ครับ
นะคะแล้วก็ เราเองเนี่ยไม่รู้มาก่อนแล้วก็ไม่รู้ผลกระทบนะคะแต่ว่าตื่นขึ้นมามีต้นไม้บางชนิดใบเหลืองแล้วก็บางชนิดเนี่ยก็กู้ไม่ทัน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ก็ประมาณอันนี้พี่รู้ทีหลังนะคะคือตอนนั้นก็คือ save ต้นไม้ก่อน
ครับ
ประมาณ9 โมงก็จะมีคนจะเข้ามาว่าจะเข้ามาทำความสะอาดโคลนแต่ยามไม่ให้เข้าอันนี้พี่ไม่รู้
ครับ
เราก็ได้แต่ไปแจ้งความไว้แล้วก็มุ่งที่จะเก็บต้นไม้แล้วเราก็เห็น
ครับ
การทำความสะอาดของเขาซึ่งแปลงข้างๆก็ผุดนะคะ
ครับ
เขาก็ฉีดล้างโคลน
อืม
แล้วมันก็ไหลโคลนก็ไหลมาเข้าที่พี่ เราก็ไหลลงบ่อของพี่
<laughs>
แล้วก็ พี่สุอ๋อนี่วิธีการทำความสะอาดแล้วพี่ก็ไปดูสวนของคุณหมอคนหนึ่งซึ่งไกลจากสวนพี่ก็มีโคลนผุดขึ้นมา
อ่า
การทำความสะอาดของเขาก็คือเอาที่กวาดโคลนเนี่ยมากวาดให้รวมกันแล้วก็ใช้รดน้ำเนี่ยดูดก็เหลือโคลนไปเละเทะไปหมดนะคะซึ่ง
ค่ะ
แปลงสมุนไพรของพี่เนี่ยพี่ก็เลยตัดสินใจว่าถ้ามันเป็นเบนโทไนท์จริงๆเนี่ย พี่ดูแลของพี่เองเพราะสุดท้ายมันก็ลงบ่อพี่อยู่ดี พื้นที่ข้างๆมันก็ลงไปในบ่อของพี่ซึ่งถ้ามันเจือจางจริงๆเนี่ยถ้าเป็นเบนโทไนท์อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้อันตรายยกเว้นว่ามันจะไปพาเอาโลหะหนักจากพื้นดินนี่ที่พี่คิดเองนะ
ครับ
ขึ้นมาอีกหรือเปล่านี่ก็เป็นสิ่งที่เราห่วงแล้วก็ มีต้นไม้ของเราทั้งสูญหายไปทั้งกำลังงอกทั้งเมล็ดพันธุ์ซึ่งมีอยู่ ยังไม่ได้เก็บอีกครอบนึงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นความเสียหายซึ่ง อาจจะเป็นอุบัติเหตุแต่ก็คิดว่าใน ธรรมาภิบาลเนี่ยนะเขาคงจะต้องเตือน
ครับ
จะต้องบอกจะต้องห่วงใยจะต้องป้องกันไม่ให้เกิดซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็
ตกลงตอนนี้ก็มีข้อพิพาท3ประเด็น1ก็คือแนวท่อนะฮะ
ค่ะ
2ก็คือเรื่องค่าตอบแทนชดเชยจากการใช้ที่ดินที่จะให้ท่อผ่านและ3มาเจอไอ้เรื่องโคลนนี่เข้าไปอีกถูกไหมฮะ
ค่ะเรื่องโคลนนี่พี่คิดว่าไม่ต้องมากำจัดให้พี่เพราะพี่เห็นสภาพที่จัดการแล้วเนี่ยพี่รู้สึกว่าไม่ควรจะเข้ามาเลยเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วเราก็จับมาล้างเราก็ดูแลของเราเนี่ยเราคิดว่า
ครับ ครับ ครับ
เราดูแลของเราได้ดีกว่านะคะส่วนเรื่องของ
ครับ
ข้อพิพาทที่มีอยู่เนี่ย ในความรู้สึกของพี่นะพี่ไม่แน่ใจไม่ได้เห็นอนาคตนะแต่ว่าก็เหมือนกับวิงวอนว่า
ครับ
ในขณะที่ มันมีทางเลือกอื่นที่ไม่จำเป็นต้องผ่านที่พี่ก็ได้
ครับ
นะคะแล้วก็รู้อยู่ว่า เราซื้อด้วยความบริสุทธิ์แล้วเราก็ตรวจสอบดีแล้วมันต้องเห็นอกเห็นใจกัน
ครับ
นะคะแล้วก็เรื่องของการที่ให้ค่าตอบแทนถูกๆของชาวบ้านนี่ก็ขอเถอะคือที่ทางมูลที่เราไม่ต้องการเงินเราก็ทำของเราอยู่ได้นะคะแต่เรารู้สึกมันไม่เป็นธรรมกับทั้งตัวเราแล้วก็คนอื่น
ครับ อืม
เราก็คิดว่า เรื่องนี้มันต้องมีอะไรที่ต้องแก้ไข
ครับ
มันจะถ้ากฎหมายมันทำให้ มันขัดกับสามัญสำนึกเราต้องมาทบทวนแล้วว่าการที่มีระบบอะไรสักอย่างให้เอกชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเอาเปรียบชาวบ้านหรือว่าเอกชนกลุ่มหนึ่งเอาเปรียบเอกชนในกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันต้องทบทวน
อืมอืม
เราไม่รู้ว่าปตท.เนี่ยหรือคณะกรรมการหรือกลไกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรที่ผิดพลาด
ครับ
ทำให้ กลุ่มหนึ่งเอกชนซึ่งที่พี่ว่าศักดิ์ศรีของพี่กับเขามันก็เท่ากันอะ
ครับ <chuckles>
นะแล้วพี่รู้สึกว่าเราต่างก็เอกชนเนี่ยทำไมเอกชนอีกกลุ่มหนึ่งสามารถมาฝืนใจมามีอำนาจเหนือในที่ดินของพี่อ่ะ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ของพี่ของมูลนิธิอ่ะ
ครับ
ซึ่งมูลนิธิของพี่ก็เป็นเราก็ตั้งใจทำดีอ่ะ
อืม
พี่ไม่เข้าใจอ่ะซึ่งพี่รู้สึกว่าอาจจะมีกฎหมายเพราะพี่ไม่ใช่นักกฎหมาย
ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องมาทบทวนซึ่งตัวนี้จะมีการปฏิรูปกฎหมายต่างๆพี่อยากให้มาทบทวนตัวนี้ว่าการใช้กฎหมายมันผิดพลาดตรงไหนบางทีทางปตท.ก็จะไปอ้างคณะกรรมการว่าทางคณะกรรมการกำกับ กิจการพลังงานเป็นคนอนุมัติเพราะฉะนั้นคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานต้องมีอะไรที่เป็นปัญหามันทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
ครับ
ปัญหามันอยู่ที่ปตท.ปัญหาที่ระบบปัญหาที่กฎหมายถ้ามีเหตุการณ์ของประเด็นที่เกิดขึ้นกับที่ดินของมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อความเป็นธรรมในสังคมขึ้นเนี่ยพี่ก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่า
อืม ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันค้างคาใจว่าทำไม
อืม
นะคะทำไมถึงมีสิทธิ์ให้ที่ดินให้ค่าตอบแทนของเราอ่ะ 210,000 ทั้งที่ก็เห็นใบเสร็จอยู่เราซื้อมาเนี่ย 530,000 แล้วเราไม่มีสิทธิ์ใช้ประโยชน์
ครับ
คุณต้องคูณชดเชยเท่าที่เราสามารถจะใช้ประโยชน์ได้เท่าที่ท่อแก๊สคุณอยู่
อืม
ที่จะเป็นธรรมนี่เฉพาะมูลนิธินะคะแล้วก็เอกชนรายอื่นๆซึ่งส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าเขามีกฎหมาย
ครับ ชาวบ้านอีก ครับ
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ ควรจะต้องมีการแก้ไข
ครับ
ค่ะพี่ไม่รู้ว่ากฎหมายเป็นยังไงแต่พี่คิดว่าในสองเรื่องนี้สมมติว่าพื้นที่ของพี่ต้องดูแลผู้สูงอายุ ต้องเป็นที่ที่ปลูกสมุนไพรหายากสมควรมีท่อแก๊สผ่านไหมแล้วก็ท่อแก๊สมันเกาะถนนอยู่ดีๆมันวิ่งไปใกล้เขาทำไมพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่สีเขียวมันใกล้เขาใหญ่
อืม ครับ
คุณสามารถวิ่งตามถนนได้เนี่ยปตท.เนี่ยหรือว่ามีคณะกรรมการอะไรพี่ก็ยังงงอยู่ว่าวิ่งไปเสร็จก็วิ่งออกมาหาถนนอีกคือมันมีความอันนั้นพี่ไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะคะแต่ อยากให้สังคมเห็นว่า มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ทุกอย่างควรจะต้องมีการทบทวนไหมว่า เอกชนปตท.เนี่ยก็เป็นเอกชน
ครับ
เท่ากับเราเนี่ย
ครับ
ถึงแม้รัฐจะมีหุ้นส่วนรัฐก็มีหุ้นส่วนในตั้งหลายองค์กรเนี่ยทำไมถึงปตท.เนี่ยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเนี่ย ถึงมี อำนาจเหนือที่ดินของมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ครับฮะแล้ว
อืม ครับ
เพราะว่าเราเพิ่งซื้อมาแล้วเราก็ไม่ได้รับรู้เราไม่ได้เซ็นยินยอมแต่แรก
ตอนนี้ครับ ครับฮะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้สังคมทบทวนรวมถึง
ครับ
ความเป็นธรรมที่เกิดขึ้นว่าการที่ใช้ที่ดินโดยใช้อำนาจมหาชนเนี่ย
ครับ
ของปตท.นี้ถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่า
ทำได้หรือไม่
มีโรงบริษัทท่อเอกชนซึ่งเป็นท่อแก๊สเนี่ยเขาก็ไม่เห็นต้องใช้อำนาจนี้เขาก็ยัง ทำได้
ครับ
ครับฮะ
อะนะคะก็เลยคิดว่า เราไม่เคยคิดจะก้าวก่ายไปถึงเรื่องอื่นเลยแต่เมื่อมันได้กระทบถึงงาน นะคะได้คือเราต้องมีไม่จะเรียกว่ามีปัญหาเพราะต่างคนก็ต่างทำหน้าที่นะคะก็ยืนยันนะคะว่าคนในปตท.ดีๆเนี่ยเรารู้จักนะคะ
ครับ ครับ
เราก็ต้องทำหน้าที่ในการที่ เราอยู่ในองค์กรนี้เราก็ทำของเราดีที่สุดแล้วเมื่อไปเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยปตท.ซึ่งเป็นบริษัทที่ประกาศตัวเป็นบริษัทที่ต้องการมีธรรมาภิบาลเนี่ยต้องเห็นอกเขาอกเราเห็นความจำเป็นของคนอื่น
ครับ ครับ
แล้วก็มีความเป็นธรรม ซึ่งจะไม่ให้ใครไปเดือดร้อนเนื่องจากกิจการของตัวเอง
ฮะ ครับ
ครับครับ
ถ้าเราต้องการเป็นธรรมาภิบาลเนี่ยอย่างองค์กรของพี่พี่บอกเจ้าหน้าที่ของพี่ทุกคนเลยนะว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยจะเดือดร้อนไม่ได้
อืมฮะ
นะไม่ว่าผู้บริโภคทีนี้เป็นสิ่งที่เราต้องยึดร่วมกันนะคะ
ครับครับเอาละเห็นประเด็นชัดเจนนะฮะก็
ครับ ครับ
ค่ะ
จะติดตามดูต่อไปว่าปตท.จะทำอย่างไรหรือคนอื่นที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ให้มันเป็นธรรมขึ้นอย่างไรนะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดี
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เภสัชกรหญิงดร.สุภาพรปิติพรนะครับ
ฮะ
ก็เป็นคนที่ทำเรื่องสมุนไพรมาตั้งแต่ต้น
ครับ
ตั้งแต่ยังมีห้องเล็กๆอยู่ที่ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
เรื่องนี้เป็นประเด็นที่เป็นหัวใจก็คือว่าปตท.ยังมีอำนาจ แบบเหมือนเป็นรัฐวิสาหกิจหรืออำนาจแบบรัฐในการไปเวรคืนที่ไปอันนี้อยู่หรือไม่
อืมอืม
ซึ่งที่ผ่านมาอย่างท่ออื่นๆเนี่ยเขาก็ยึดคืนจะหมดอยู่แล้วอะเพราะถือว่าเป็นการใช้อำนาจของรัฐใช่ไหมฮะในเมื่อปตท.ไปเป็นเอกชนเป็นบริษัทมหาชนแล้วยังใช้อำนาจนี้ได้อยู่หรือเปล่า
อืม ใช่ฮะ ใช่ครับ อา ครับ
ครับ
ค่ะติดตามกันต่อกับคดีของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์วันนี้ศาลได้ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษานะคะทั้งพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์และก็พลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์ด้วยนะคะทั้งเรื่องของกรณีแอบอ้างเบื้องสูงเปิดบ่อนการพนันโคลอนเซ่ย่านห้วยขวางนะคะศาลสอบคำให้การจำเลยแล้วค่ะจำเลยให้การรับสารภาพจึงเห็นว่าจำเลยทั้งสองกระทำผิดตามฟ้องเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมพิพากษาฐานดูหมิ่นสถาบันเบื้องสูงตามมาตรา 112 จำคุกคนละ 5 ปีค่ะฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะจำคุกคนละ 5 ปีและฐานสนับสนุนให้มีการตั้งบ่อนนะคะจำคุกอีกคนละ 2 ปีรวมจำคุกคนละ 12 ปี โดยมีการรับสารภาพก็จะเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกไว้คนละ 6 ปีนะคะ ต่อมาเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ได้นำตัวพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์กับพวกเดินทางกลับไปควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำพิเศษต่อไปค่ะ
ครับ
ครับ
ส่วน DSI นะครับมีการจับกลุ่มผู้ต้องหาแชร์ลอตเตอรี่เครือข่ายภาคเหนือ 10 คนด้วยกันนะครับนำโดยนางวารุณีดวงตาสิทธิ์นะครับข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนหลังจากที่ตรวจสอบพบการกระทำโฆษณาแล้วก็ชักชวนให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำพูนเชียงใหม่ตากแล้วก็ใกล้เคียงนะครับลงทุนไปซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาทุนแล้วก็เอาไปขายต่อนะครับจากการสอบสวนผู้เสียหาย606 รายนะฮะบอกว่านางวารุณีเนี่ยก็เป็นคนระดมทุนนะฮะเป็นหุ้นมากกว่า 20,000 หุ้นเงินเนี่ย760 ล้านบาทนะฮะซึ่งถือว่าเกินกว่าสิทธิ์ที่สามารถระดมหุ้นได้ไม่เกิน 7 หุ้นตามค่าใช้จ่ายก็คือได้โควต้าที่ซื้อสลากกินแบ่งไปจำหน่าย 65 เล่มเล่มละประมาณ 200,000 บาทต่องวดเนี่ยนะฮะ DSI ก็เลยขอหมายจับหัวหน้าสายทั้ง 10 รายแล้วก็ควบคุมตัวไว้เพื่อสอบสวนขยายผลต่อไปครับ
ครับส่วนวันนี้นะครับคุณหญิงแสงเดือน ณ นครประธานมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกก็นำเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิเข้าพบเยี่ยมคารวะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อมอบดอกป๊อปปี้สัญลักษณ์ของการระลึกถึงและเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกเนื่องในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์นี้นะครับโดยประธานมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีก็กล่าวรายงานถึงการดำเนินกิจการและการจำหน่ายดอกป๊อปปี้ระหว่างวันที่ 28 มกราคมถึง 3 กุมภาพันธ์นี้รวม 7 วันนะครับก็จะให้อาสาสมัครเดินสายออกจำหน่ายทั่วกรุงเทพปริมณฑลในราคาดอกละ 20 บาทรายได้ก็นำมาสมทบเข้ากองทุนสงเคราะห์ครอบครัวทหารตำรวจพลเรือนและอาสาสมัครตลอดจนสาธารณกุศลอื่นๆเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีและวีรกรรมของเหล่าทหารหาญเหล่านี้ครับส่วนนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ได้แถลงผลปฏิบัติงานกอรมน ดังที่เรารายงานเมื่อวานนี้นะครับว่าวันนี้ท่านจะแถลงข่าวเรื่องนี้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้เปิดเผยผลหลังการสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีและแถลงแผนการปฏิบัติงานประจำปี 2558 ของกอรมน โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานบอกว่าวันนี้เป็นการประชุมเพื่อสรุปผลงานของกอรมนในรอบปีที่ผ่านมาแล้วก็มอบนโยบายในปี 2558 ซึ่งนายกรัฐมนตรีพอใจกับผลงานของปีที่ผ่านมาสามารถแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้ดีและปีนี้ก็จะเดินหน้าในเรื่องราวดังกล่าวต่อไปนะครับโดยเน้นการแก้ปัญหาต่างๆให้รวดเร็วโปร่งใสเน้นประชาชนเป็นส่วนกลางหากพบว่าผู้ว่าราชการจังหวัดใดทุจริตรวมถึงแอบอ้างขอตำแหน่งทางราชการก็จะมีการสั่งย้ายด่วนทันทีนะครับ
ไปดูพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้กันค่ะ วันนี้เกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะคะ ใช้อาวุธไม่ทราบชนิดและขนาดซุ่มยิงชุดปฏิบัติการ จากสภ.หนองจิกขณะออกลาดตระเวนค่ะแล้วก็เป็นเหตุให้ร้อยตำรวจเอกคำนึงสุวรรณยุหะรองสารวัตรปราบปรามสภ.หนองจิกได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะแล้วก็อีกได้รับบาดเจ็บอีก2คนก็คืออาสาอิบรอเหมรามันเศษแล้วก็อาสาแวหามรอโซแวแซนะคะเกิดเหตุบนถนนสาย 42 ตำบลตุยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีค่ะ พันเอกปราโมทพรหมอินโฆษกกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตด้วยนะคะ
พรุ่งนี้แล้วครับ NGV ขึ้นอีก 50 สตางค์นะครับ นายณรงค์ชัยอัครเสนีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.มีมติปรับขึ้นราคาก๊าซธรรมชาติ NGV อีก 50 สตางค์เพื่อให้มีราคาใกล้เคียงกับความเป็นจริง แบ่งเป็นราคา NGV รถยนต์ทั่วไปจากเดิม 12 บาท 50 สตางค์เพิ่มเป็น 13 บาท รถยนต์สาธารณะจากเดิม 9 บาท 50 สตางค์เพิ่มเป็น 10 บาท มีผลวันพรุ่งนี้ครับ
ครับส่วนน้ำมันปาล์มล็อตแรกนะครับ 9,000 ตันขนส่งถึงไทยแล้วเมื่อวานนี้ ตอนนี้จะเร่งจัดสรรให้ผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกของสมาคมโรงกลั่นน้ำมันปาล์มแห่งประเทศไทย 11 รายนะครับจำหน่ายขวดละไม่เกิน 42 บาทตามที่กรมการค้าภายในได้กำหนดไว้แล้วก็จะกระจายสู่ท้องตลาดตั้งแต่ 31 มกราคมเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามิเตอร์ปลอมของแท็กซี่ระบาดหรือเปล่านะคะ แต่ก็มีคนถ่ายคลิปขึ้นมาว่าแท็กซี่ทำไมมันขึ้นราคาเร็วกว่าปกตินะคะ
ครับ
ตอนแรก100กว่าบาทอยู่ดีมันก็ขึ้นไป400กว่าบาท คุณธีรพงษ์รอดประเสริฐอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนี่บอกไว้เลยนะคะ บอกว่าถ้าหากว่าเจอแท็กซี่คันไหนใช้มิเตอร์ปลอมหรือปรับจูนมิเตอร์ให้มันเร็วกว่าปกติเนี่ยมีโทษปรับสูงสุด 2,000 บาท และถ้าจงใจคิดค่าโดยสารเกินกำหนด มีโทษปรับสูงสุด 5,000 บาทนะคะ โดยแท็กซี่จะต้องนำรถเข้าตรวจสอบสภาพกับกรมการขนส่งทางบกปีละ 2 ครั้ง ส่วนรถที่มีอายุใช้งานเกิน 9 ปีจะต้องเข้าตรวจสอบสภาพปีละ 3 ครั้ง ตอนนี้กรมการขนส่งทางบกนั้นจะส่งเจ้าหน้าที่ออกสุ่มตรวจมิเตอร์ค่ะ
เขาบอกว่าใครเรียกแท็กซี่แล้วไม่ยอมไปส่งนะไกลจะต้องส่งรถติดเนี่ยเขาให้ใช้วิธีนี้ครับ
ทำไงฮะ
กำลังเผยแพร่กันอยู่ในโซเชียลมีเดียวิธีเรียกแท็กซี่ที่ถูกต้องแล้วแท็กซี่จะไม่ปฏิเสธคุณ
ครับ
ทำไงอะคะ
ดูกันว่าเขาทำไงนะมาแล้วนี่ต้องทำงี้ฮะ
โอ้อย่างนี้นะฮะ
ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ตายละ
ต้องกราบกรานกันขนาดนี้เลยเหรอ
กราบเถอะครับไปส่งผมเถอะครับเนี่ย
ของเขาเฮี้ยนนะฮะต้องใช้วิธีนี้นะฮะ
โห ตายละ
นี่เขาประชดแท็กซี่กันว่าโอ้โหเทวดามาจากไหนเนี่ย
แสดงว่าเรียกมาเป็นชาติกว่าแล้วสิ ไม่ได้ถึงขนาดต้องลงก้ม
ครับ
ก้มลงกราบเลยว่ารับผมเถอะครับนะฮะแต่ว่าจุดที่กราบนั้นเป็นจุดห้ามจอดนะฮะเพราะ
กราบ
ใช่ฮะ
ขาวแดงครับ
แล้วกราบก็ไปกราบโดนมอเตอร์ไซค์นะฮะ
อันนี้มันไบเลนใช่ไหม
อ่า
ข้าราชการตอนนี้ใครเล่น Facebook
ไลน์
แอปพลิเคชัน LINE ระวังนะคะ
ส่งอีเมลส่วนตัวก็ห้าม
ครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นอุปกรณ์ของทางราชการ
กรมการปกครองออกหนังสือด่วนที่สุดค่ะนะคะเรื่องแนวทางการใช้คอมพิวเตอร์และก็เครื่องมือสื่อสารของทางราชการนะคะห้ามมิให้บุคลากรใช้คอมพิวเตอร์ไปในทางส่วนตัวใช้โปรแกรมโซเชียลมีเดีย
อืม
Facebook LINE ส่งอีเมลที่เข้าข่ายความผิดอาญาและให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นควบคุมดูแลการใช้คอมด้วยนะคะถ้ามีบุคลากรทำความผิดถือเป็นความบกพร่องของผู้บังคับบัญชาด้วยค่ะหนังสือนี้ที่ออกมาเนี่ยเพราะว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานายชโยอัญชลีวัชระฝ่ายปกครองอำเภอเมืองสระแก้วที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าอัญชาอัญโยเผยแพร่รูปภาพและข้อความที่มีลักษณะหมิ่นสถาบันเบื้องสูงนี่แหละค่ะ
ครับนะ
ครับ
ก็เลยเป็นที่มา
ไปที่กัมพูชานะครับจับตัวได้แล้วสำหรับนักท่องเที่ยวที่อุตริไปถ่ายแฟชั่นที่ปราสาทบันไทยกระเดยนะครับก็มีถ่ายกันแบบว่าเป็นหนังอัปสราโบราณไง
ครับ
เปลือยหน้าอกฮะ
อืม
โอ้ นี่เขาองค์กรอัปสราซึ่งก็เหมือนกระทรวงวัฒนธรรมบ้านเรานะฮะก็ตามตัวจนเจอแล้วก็เผยแพร่เอกสารว่าหลังสอบถามถึงความเกี่ยวข้องต่อเหตุการณ์ก่อนหน้านักท่องเที่ยว3คนก็สารภาพและยอมรับว่าพวกเขาทำผิดที่ถ่ายภาพอนาจารในขั้นแรกองค์กรอัปสราก็กับตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจพิทักษ์แหล่งมรดกโลกนะครับได้เข้าควบคุมตัวเพื่อที่จะดำเนินการต่อทั้ง3คนต่อไปนะครับ
โอ้โห ค่ะ
นี่ นะ
ค่ะ
สนุกผิดที่นะฮะ
<laughs> เอาไปดูเรื่องญี่ปุ่นกันหน่อยนะคะ
ครับ
ครับ
เรื่องญี่ปุ่นวันนี้นายกชินโซอาเบะของญี่ปุ่นบอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลร่วมมือกับรัฐบาลจอร์แดนเพื่อช่วยเหลือนายเคนจิโกโตะค่ะ
ครับ
คนญี่ปุ่นที่ยังถูก IS จับเป็นตัวประกันนะคะบอกว่าตอนนี้กำลังพยายามทุกวิถีทางในเรื่องนี้ขณะที่นายฟูมิโอะคิชิดะรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่นก็กล่าวก่อนหน้านี้ว่ายังไม่มีความคืบหน้าที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
อะไรดีอะไรดี
ปิดท้ายนิดหนึ่งวันนี้บิ๊กโดง
ปิดท้าย
ฮะ
คุยกับตัวแทนท่านนายกมาเลเซีย
ครับ
คุยเสร็จแล้วพาไปเดินตลาดนัดกล้วยไม้
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เขาขยายเวลาเปิดทุกวันแล้วนะฮะตลาดนัดกล้วยไม้คุณภาพข้างทำเนียบรัฐบาลมีเวลาไปอุดหนุนกันนะครับมีกล้วยไม้สวยๆมากมายวันนี้เอาเฉพาะตระกูลช้างมาให้ดูกันแวบหนึ่งล้างสายตาวันศุกร์นะฮะ
ครับ
<laughs> ละ
อืม
เอามาเลยนะฮะ
สายตา
จากไหนฮะ
จากงานตลาดนัดกล้วยไม้ข้างทำเนียบนั่นแหละนะครับและเดี๋ยวพอวันที่
อ๋อครับครับ
12 กุมภาพันธ์ก็จะมีการเพิ่มตลาดน้ำในบริเวณใกล้ๆกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ให้ดูรูปกล้วยไม้ตระกูลช้างก็จะมีช้างเผือกช้างกระช้างแดงช้างส้ม
ครับ
แล้วก็มีเขาเรียกว่าช้าง ช้างปลอม มาไหมกล้วยไม้มาไหม
หาทันไหมคะ
เนี่ย
อ่ะมาแล้วอัน
นี่
อันนี้เรียกว่าช้างเผือกครับ
นี้ใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้เนี่ยจะมีกลิ่นหอมด้วยนะฮะแล้วมีขายในงานเต็มเลย3ต้นร้อยนะครับช้างถัดไปเลย
ครับ
จะได้
ไปเร็ว
ไปเลยไปเลย
จะหมดเวลาแล้ว
<laughs> นี่ช้างเผือกเหมือนกันนะฮะ อันนี้ช้างกระนะครับ
อ่
อ๋อเป็น
พวกนี้จะมี
าจะมี
กระเป็น
กลิ่นหอม
จุดๆ
กระ
หมดเลยจะมีกระสีชมพูนะฮะ
มีกระ อ่า
อันนี้ช้างแดงนะครับ
ครับ
อืม
ช้างแดงอันนี้เป็นช้างพลาย ก็คือว่ามันจะมีสีแดงเกือบจะทั้งดอกแต่ว่าจะมีสีขาวปนอยู่ด้วยเป็นลูกผสมนะฮะ
อ่า เลยจากกระมาอีกนะฮะเป็นช้างพลาย
คือถ้าเป็นพวงๆยาวๆแบบนี้จะเข้าข่ายตระกูลช้างหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวจะมีให้ดูนะอันนี้ก็เป็นช้างพลายนะครับเนี่ยช้างพลายนะเอามาผสมกันนะครับเห็นไหมฮะจะมีสีขาวเหลืออยู่หน่อยเดียวแต่ว่าสี
อ่า อ่า ครับ
ม่วงอ่อนๆหรือสีชมพูเนี่ยอันนี้ช้างส้มนะฮะ
อืม
อืม
อันเนี้ยที่น้องหนิงถาม
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
โอ้สวยฮะอันนี้สวยจริง
ทำเป็นงวงยาวห้อยลงไปเลยเขาเรียกว่าไอยเรศ
อ๋อเป็นงวง อ๋อ
อ๋อฮะฮะ
เป็นช้างใหญ่อะ
อ๋อแต่สวย
ครับ
ไอยเรศ
จริงๆนะสวยมากเลย
ไอย
อืม
อ่ะ
เรศตระกูลช้างนี่จะออกดอกปีละครั้งนะฮะ
อือหื
ครับ
เนี่ยไปซื้อกันได้ครับในงานตลาดกล้วยไม้คุณภาพข้างทำเนียบรัฐบาลเป็นตลาดที่ลุงตู่ริเริ่มเพื่อเปิดทางให้ผู้ประกอบการผลิตกล้วยไม้ได้เจอกับประชาชนทั่วไปได้ซื้อไปประดับบ้าน
อ ทุกวัน
อ๋อครับส่วนคลิปปิดข่าววันนี้นะฮะจะพาคุณผู้ชมไปชม
ค่ะ
นักเทนนิส ตีเทนนิสกับรถถังอ่ะ
หึ
ฮะ
อ่า
ตีกันได้ด้วยเหรอ
ตีกับรถถังนะฮะ
มาเมืองไทยได้ฮะตอนนี้
อย่านะอย่านะโนวัคโจโควิชค่ะ
<laughs> ครับ
แข่งเทนนิสกับรถถังนะคะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนจะมียิงกันหรือเปล่าเนี่ยไปดูกันเลยค่ะวันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ